อันนี้ไม่แกะให้ดูนะมันก็แค่ช็อกโกแลตเฉยๆ นี่ค่ะนางก็จะเป็นแบบนี้ อ๋อ
안녕하세요. 연아입니다. 사랑해.
안녕하세요 여러분 한국 과자를 먹을 거예요 อันนี้นะคะก็จะมารีวิว ขนมจากร้านโบรา โบราโคเรียนมาร์ทนะคะ เอ่อ อันนี้เป็นทั้งหมดเลยนะที่ซื้อมาจากในร้าน มีทั้งหมด เดี๋ยวจะมารีวิว อันไหนก่อน อันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะทุกคน อันนี้ไม่แกะให้ดูนะมันก็แค่ช็อกโกแลตเฉยๆ อันนี้นะคะเป็น เอ บี ซี ตัวนี้ตู้ยังไม่เคยกินเลยทุกคน อืม นี่นะคะ ข้างในนางก็จะเป็น นางก็จะเป็นแบบนี้ มีชิ้นเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวแกะให้น่าจะอร่อยนะทุกคนอันเนี้ย มันก็นุ่มนิ่มอยู่ ทุกคนกลิ่นเหมือนป๊อกกี้เลย เฮ้ยมันเละหรือเปล่าวะ มันเละแล้วว่ะ เฮ้ยทุกคนมันเละแล้วทำยังไงดีวะ เออ น้องเดินทางมาไกลนะคะ น้องก็เลยเละอ่ะเฮ้อหรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ววะ ทุกคนมันเละแล้ว เอ บี ซี อะไรเหมือนขนมผิงเลยรูปลักษณะ ทุกคนมันเละแล้วอ่ะนี่อ่ะ อือหือทุกคน มันก็คือขนมปังคือช็อกโกแลตเฉยๆอ่ะ น่าจะอร่อยนะทุกคนอันเนี้ย ไม่ได้พิเศษอะไรเลย อันนี้นะคะ อันนี้เป็น เป็น อันนี้เป็นพายทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวนี้นะคะเป็นพายค่ะ อืม หั่นแบบนี้หรือเปล่าวะ สมมติว่าถูกเอาแบบนี้ก็ได้ โอเคช่างมัน โอเคเดี๋ยวเราจะแกะดูกันนะ ช่างมันอุ้ยข้างในน้องน่าจะมีเยอะนะ ทุกคนนางมีอยู่กี่อันวะ นี่ค่ะนางก็จะเป็นแบบนี้ อ๋อ นี่นะคะ อันนี้อร่อย เหมือนเราจะเคยกินแล้วนะ หรือว่าไม่ใช่วะ เฮ้ยยังไม่เคยกินทุกคน เฮ้ยอร่อยทุกคน พายแล้วกลิ่นคุกกี้เลย อร่อยค่ะทุกคน มันกินแบบ เหมือนคุกกี้รสนมอ่ะ อืมเดี๋ยวโอเคขึ้นภาพมาแล้วช่างมัน ตัวต่อไป อันนี้นะคะเป็น เป็นไส้ต๊อกบกกีอันนี้เป็น นี่หรือแบบนี้แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ช่างมัน โอเคเราจะมาแกะดูกันอันนี้ห่อใหญ่มาก หวังว่าจะอร่อยนะคือตั้งแต่ครั้งนั้นน่ะที่ตูตู้กินไออะไรนะ เอ้าหันทางนี้ ที่ตูตู้กินต๊อกบกกีไปอ่ะแล้วรู้สึกร้อนมากเลยทุกคนเลยมากเลยค่ะทุกคน
ไปแล้ว
โอ้ยฮาโซโย เว่ที่มาเจอขนมไส้ต๊อกบกกีแล้วแบบ ไม่กล้ากินโอเคไม่เป็นไร หวังว่าจะอร่อยทุกคนที่ไส้ต๊อกบกกี อืม หอมทุกคนกลิ่นเหมือนขนมหมดอายุเลยอ่ะ แต่ก็น่าจะอร่อยทุกคนมันเกาหลีส่วนใหญ่ก็ขนมจะแบบนี้หมดเลยอ่ะ มันจะนุ่มนิ่มนะคะ อืม ทุกคนกินเหมือนนั่นอ่ะ ขนม อะไรวะอันห้าบาทอ่ะ ที่เป็นขนมเค้กไส้ไส้มัร์ชเมลโล่อ่ะ อือฮึ คลายมากเลย ก็คือมันต้องมากินอันนี้นะคะ ไปกินอันนู้นแทนได้เลย อันนี้ไว้หลังสุด ตัวนี้ น่าจะเหมือนกันนะ เดี๋ยว เนี่ย ถูกด้านอีกไหมก็ไม่รู้ช่างมัน อุ้ยไม่น่าจะไม่เหมือนกันอันนี้ต้องอร่อยแน่เลยทุกคนไส้ช็อกโกแลต อันนี้นะคะลักษณะข้างนอก จากที่จับก็คือเหมือน เหมือนขนมเมื่อกี้เลยอ่ะ หวังว่าจะไม่ผิดหวังนะ อืมแกะไม่ได้แป๊บนึงนะ ฮ่าเหมือนเลยทุกคน อันนี้เหมือนกันเมื่อกี้อีก นี่เหมือนขนมเค้กไส้มัชเมลโล่เลย ฮ่า ไม่เป็นไร อือหือ เหมือนมัชเมลโล่ทุกคน อันนี้เหมือนอันสิบบาทมากเลยทุกคน นี่กล่องต้องสองร้อยสี่สิบเลยนะ เท่ากับว่าอันยี่สิบบาทเลยเนี่ย ถึงอันนี้แล้วค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ใช่เลยช็อก เราจะมากินรสชีสดีกว่านะ นี่ อันนี้คือขนม อันนี้ตัวนี้เพิ่งออกมาเลยนะทุกคน มันชื่อว่า ดีชอตือกว่า ดีชอตือกว่านี้นะคะ เป็นเหมือน อะไรนะเขาเรียก อืม เป็น ช็อกโกแลตบราวนี่อ่ะ เป็นทาร์ต เป็นทาร์ตบราวนี่ หวังว่าจะอร่อย อันนี้เป็นรสชีส ก็ต้องไม่แน่ใจว่ามันออกมากี่รสนะ แต่ว่าอันเนี้ยที่ซื้อมามันมี ชีสกับ ช็อกโกแลต ว้ายน้องเละแล้วทุกคน เละแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูอย่างสวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หอมทุกคน กลิ่นเหมือนชีสเค้กเลย ไม่เป็นไร อือหือ เออ มันเละอะทุกคน อืม อร่อยมากค่ะ อันห้าสิบบาท มันเละแล้วอ่ะ คือน้องเดินทางมาไกลอ่ะน้องก็เลยเละ โอเคไม่เป็นไรทุกคน วันนี้ไปดีกว่า บ๊ายบาย สรุปนะคะ อันที่อร่อยก็คืออันนี้ อืม อันนี้ เห็นไหม แล้วก็อัน อันนี้อร่อยมากทุกคนกินเหมือนข้าวโอ๊ตเลย